สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะ แอนพาแซ่บพานัวค่ะ มาทักทายยามดึกนะคะ พรุ่งนี้ก็ออกพรรษาแล้วเนาะ น้องแอนจะมากินข้าวต้มบุรีรัมย์ให้ดูนะคะ ใครที่อยู่แถวบุรีรัมย์ก็จะรู้จักนะคะ ถ้าแถวอื่นเขาจะไม่รู้จักนะคะ เพราะส่วนมากเขาจะไม่ได้ห่อแบบนี้เนาะ เขาจะห่อใบตองกล้วยเนาะ ข้าวต้มเนาะ อันนี้บุรีรัมย์เขาจะห่อใบมะพร้าวอ่อนนะคะ ต้องไปปีนตัดใบมะพร้าวอ่อน แล้วก็มาตากแดดให้มันเหี่ยว พอมันเหี่ยวแล้วมันจะห่อง่ายนะทุกคน น้องแอนหัดสามรอบแล้วนะคะ ทำกับป้านะคะ ยังทำไม่เป็นเลยค่ะ คนที่ทำเป็นเนาะจะใหญ่แบบนี้นะคะ คนไหนไม่เป็นก็จะใส่ข้าวน้อยนะคะ แล้วก็มัดเนาะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะคะ ไฟวิบแวบวิบแวบสวยนะคะวันนี้ อันนี้อยู่ข้างห้องพักนะคะ น้องแอนพักอยู่กลางทุ่งนาเนาะ บรรยากาศดีดีทุกคน ดูดิ อันนี้ก็ดีดี ไม่รู้เขาเรียกอะไรเนาะ ที่บ้านน้องแอนเขาเรียกปอปอเนาะ เอาไว้มัดนู่นมัดนี่เนาะ หิวยามดึกนะคะทุกคน วันพระ วันออกพรรษา วันอะไรต่างๆ นะคะ ป้าแกจะทำเนาะ นี่ค่ะ นะคะ ข้าวต้มบุรีรัมย์เนาะ เขมรไทยนะคะ บ่แม่นเขมรต่างเราเด้อ โดนหลอดไฟนะคะ เป็นกล้วยอยู่ข้างในนะคะ อร่อยค่ะ เพราะว่าไม่ใช่ข้าวต้มกล้วยธรรมดานะคะ ก่อนจะเอามาห่อ ป้าเขาจะเอาแบบ ตก เอาแบบน้ำกะทิค่ะ กะทิก็คั้นเอาแบบกะทิสดๆ เลยนะคะ ไทยใหญ่ไม่มีหรอก เพราะไทยใหญ่ ตอนน้องแอนอยู่ยังไม่มีกะทิเลยนะคะ ตอนนี้มีแล้วเนาะ เขาปลูกมะพร้าวกันแล้วเนาะ คนลุกเมืองไทยกลับไปก็เยอะ เขาก็เลยไปทำกัน อันนี้คือเอาถั่วลำนี่นะคะ มาต้ม ที่ว่าน้องแอนใส่ถั่วลิสงเนาะ ถั่วดินเนาะ อันนี้ใส่ถั่วลำ เม็ดถั่วลำมาต้มก่อนนะคะ ให้มันสุกก่อน แล้วยายก็จะเอาน้ำมะพร้าวที่เราคั้นไว้สดๆ นะคะ เอามาคั่วกับข้าวค่ะ ให้มันสุก ให้มันหอมนะคะ มาคั่วจนมันแห้งอะค่ะ เหนียวหอมอร่อยมาก หอม รอบนี้ยายทำอร่อยมาก ไม่หวานจนเกินไป เอามาคั่วใส่กัน ใส่กะทิ ใส่ข้าวนะคะ คั่วใส่ข้าว คั่วเตาถ่านเนาะ ไฟอ่อนๆ เนาะ ให้จนแห้ง จนอันนี้เลยค่ะ พอมันเย็นปุ๊บ แล้วก็เอามาห่อใบตอง แล้วก็เอาไปนึ่งใส่หม้อสองชั้นนะคะ หรือคนไหนทำเก่งๆ ก็สามารถต้มได้ค่ะ คนไหนมัดไม่ค่อยแน่นก็นึ่งเอา มันจะได้ไม่แตกนะคะ อร่อยมาก แถวบุรีรัมย์ แถวสุรินทร์นะคะ มีข้าวต้มแบบนี้เนาะ อันนี้คือกล้วยนะคะ สีแดงๆ นี่กล้วยจ้ะ อร่อย ไม่ต้องล้างมือเลย <laughs> กินไม่หมด แล้วเป็นแค่อันนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวน้องแอนไปล้างมือก่อน เดี๋ยวมาค่ะ มาแล้วจ้า หมาหอนจังเลย ไม่รู้หอนอะไรนะคะ น้องแอนอยากจะมาขอบคุณนะคะ พี่ๆ น้องๆ ป้าๆ น้าอานะคะ ทุกคนที่ติดตามยูทูบน้องแอนเนาะ แอนพาแซ่บพานัวเนาะ ขอเป็น FC อยู่เลยกันไปนานๆ นะคะ เดี๋ยวน้องแอนว่างๆ ก่อน น้องแอนจะพยายามทำคลิปให้ดีขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ ช่วงนี้ยังแบบมีเวลามั่งไม่มีเวลามั่งก็เลยยังตัดต่อเหมือนเขาไม่เป็นนะคะ ยูทูบมือใหม่อยู่จ้านะคะ อยากเป็นยูทูบเบอร์นะคะ ฝากให้กำลังใจสาวไทยใหญ่คนนี้เลยนะคะ มีบางคนถามมาว่าไทยใหญ่ใช่พม่าไหม ไทยใหญ่ก็คือไทยใหญ่ค่ะ พม่าก็คือพม่านะคะ แต่อยู่ฝั่งเดียวกันเนาะ อยู่ฝั่งนู้นนะคะ น้องแอนจะเลยไม่ไปทางแม่สอดนะคะ น้องแอนกลับบ้านทางแม่สายนะคะ ทุกคน ข้องใจอะไรยังไงสามารถคอมเมนต์มาเลยนะคะ ใต้ความคิดเห็นเลยเนาะ เป็นสาวไทยใหญ่จ้า สาวไทยใหญ่หน้าม่วนๆ เลยค่ะ เลยมาอยู่บุรีรัมย์ค่ะ ทำงานอยู่บุรีรัมย์นะคะทุกคน เดี๋ยวน้องแอนจะให้ดูบริเวณน้องแอนอยู่เนาะ น้องแอนชาร์จแบต ชาร์จแบตโทรศัพท์อยู่ นี่จ้า เจ้านายติดไฟให้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหนองน้ำ เป็นน้ำหมดเลยค่ะ อันนี้ก็บริเวณนะคะ เป็นน้ำ ข้างนอกก็เป็นร้านอาหาร ร้านขายหมู ร้านกาแฟเนาะ น้องแอนก็จะเข้ามานอนอยู่ข้างในนะคะทุกคน แล้วก็นอนบนเปลค่ะ ขอบคุณนะคะ พรุ่งนี้ออกพรรษาแล้วค่ะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ขอให้ได้ผู้ติดตามเร็วๆค่ะ บาย